สวัสดีครับ ได้เวลาของข่าว แปดสิบแปด มิติ ผมกิตตะสิงหาปิด วันนี้เกิดเหตุชุลมุนในจังหวัดหนองคาย เนื่องจากดีเจชื่อดังประจำจังหวัดได้ประกาศสละโสดกลางรายการวิทยุ ตอนนี้คุณทัปนัยเอียดศรีชีอยู่ในพื้นที่แล้ว เราจะลงพื้นที่ไปกับ Skylab Report ติดตามข่าวกันได้เลยครับ คุณทัปนัยครับ เหตุการณ์ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะคุณกิติคะตอนนี้นะคะดิฉันอยู่ที่สกายแลบรีพอร์ตนะคะ วันนี้นะคะ กระแสข่าวดังมากนะคะ ว่าดีเจหนุ่มหล่อนะคะ จะสละโสดจะแต่งงานนะคะ วันนี้นะคะมีสาวๆแฟนคลับนะคะ เกิดการประท้วงมากขึ้นนะคะ ที่จังหวัดหนองคายณบริเวณจังหวัดหนองคายนะคะ ตอนนี้นะคะดิฉันเดี๋ยวดิฉันจะพาไปชมนะคะ การก่อม็อบของสาวๆกันค่ะเดี๋ยวติดตามฉันตามฉันมาเลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเรามาถึงณบริเวณที่แฟนคลับนะคะ ประท้วงกันแล้วนะคะว่าทำไมดีเจถึงมาแต่งงานไฟสายฟ้าแลบในวันนี้นะคะ เดี๋ยวตามฉันมาเลยค่ะ เดี๋ยวตามฉันมาเลยค่ะน้องๆก็จะเป็นยังไงนะคะ นี่แหละค่ะคือน้องแฟนคลับทุกคนนะคะ เป็นไงบ้างคะได้ยินข่าวว่าดีเจจะแต่งงานสายฟ้าแลบคะ
ไม่ให้แต่งไม่ให้แต่งว่าเรายอมไม่ได้มากเลยนะคะ
ทำทำไมคะถึงถึงไม่ให้แต่งคะ
ไม่ให้แต่งค่ะยังไงก็ไม่ให้แต่งเออจะแต่งได้ยังไงไม่ให้แต่งนะ
อยากรู้อยากทราบเหตุผลนะคะ ว่าทำไมถึงไม่ให้ดีเจบ๊วยแต่งงานวันนี้คะ
เจ้าสาวไม่สวยนะคะ พวกเราไม่ยอมค่ะไม่ให้แต่ง
คุณทัปนัยครับ คุณทัปนัย คุณทัปนัยครับ เอ่อ สงสัยจะเกิดเหตุการณ์ไม่ธรรมดาแล้วนะครับ เอาละฮะ สำหรับเหตุการณ์ชุลมุนในครั้งนี้ที่เกิดขึ้น สืบเนื่องมาจากวันที่ สิบสี่ มีนาคม ดีเจคนดังได้จัดเซอร์ไพรส์เพื่อขอแฟนสาวแต่งงาน เราไปชมภาพบรรยากาศกันเลยครับ
และนี่คือ ซี พี Will You Marry Me แต่งงานกันเถอะเรียลิตี้ขอแต่งงานสุดเซอร์ไพรส์ที่จะสร้างความประทับใจไม่รู้ลืม
และนั่นคือเรื่องราวที่ไปที่มาของความรักครั้งนี้ และวันนี้เขาทั้งสองก็ได้เข้าพิธีสมรสเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะนำแขกผู้มีเกียรติทุกท่านไปชมภาพความประทับใจในครั้งนี้กับผู้สื่อข่าวในพื้นที่กันครับ
เธอไม่ใช่คนที่ฉันเฝ้ารอ เธอไม่ใช่คนที่ฝัน แต่ความจำเป็นทำให้เราใกล้กัน ไม่รู้จะทำยังไง มองที่ไรก็ไม่เคยถูกชะตา ตลอดเวลารู้สึกไม่ชอบด้วยซ้ำไป แต่พอวันหนึ่งซึ่งไม่รู้ว่าวันไหน ลืมปิดประตูหัวใจ ซะงั้น อยู่ๆก็มีแต่เธอมาปรากฏตัวในหัวใจ อยู่ๆไม่รู้ทำไมถึงคิดถึงเธอได้ทั้งวัน จากที่ไม่ชอบก็กลายเป็นใช่กลายเป็นคำตอบของใจฉัน ความผูกพันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไม่ลดเลย ฉันรักเธอจัง
오빤 강남스타일. 강남스타일. 낮에는 따사로운 인간적인 여자, 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자, 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자, 그런 반전 있는 여자. 나는 선어해. 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선어해. 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선어해. 밤이 오면 심장이 터져버리는 선어해. 그런 선어해. 아름다워 사랑스러워 그래 너, 그래 바로 너. 아름다워 사랑스러워 그래 너, 그래 바로 너. 지금부터 갈 때까지 가볼까? 오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. Sexy lady. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. Sexy lady. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일.
ก็คงจะชัดเจนกันแล้วนะครับสำหรับความรักของทั้งสองคนนี้ ทราบกันว่าทั้งสองเปิดร้านหวานเย็นคอฟฟี่บาร์ยังไงท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านก็อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับ หมดเวลาของข่าว แปดสิบแปด มิติ ผมกิตตะสิงหาปิด ขอลาคุณผู้ชมไปแล้ว ขอขอบคุณชุดสวยๆจาก Photo Focus Studio แต่งหน้าทำผมโดยคุณต้นเจ้าสาว วิดีโอสวยๆจาก S Media และ เอ็น จี Studio ขอบคุณเวทีสวยๆ ฉากอลังการจากอาจารย์สุจินต์ ภมรศิริ เพื่อนๆนักดนตรีทุกๆคนทุกๆวง และพบกันกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวบนเวที วันนี้ข่าว แปดสิบแปด มิติขอลาไปแล้ว ขอให้ท่านมีความสุขทุกท่าน สวัสดีครับ